เดี๋ยววันนี้นะครับจะแนะนำนะครับวิธีการปรับขนาดรูปให้พอดีกับขนาดที่จะปริ้นนะครับขนาดที่เราต้องการนะครับก็ เริ่มจากนะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วเราก็พิมพ์หารูปนะครับรูป รูปเช่นรูป อา อาหารหลักห้าหมู่อย่างเงี้ยนะครับ อาหารหลักห้าหมู่อย่างเงี้ยนะครับกดไปที่หาค้นหาแล้วก็ค้นหาไปที่รูปนะครับ ก็ค้นหาไปที่รูปนะครับพอเจอรูปแล้วสมมติผมจะเอารูปนี้นะครับผมก็กดไปที่รูปนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็บันทึกรูปภาพเป็นนะครับบันทึกรูปภาพเป็นนะครับผมก็จะเอาไว้ในดาวน์โหลดนี่แล้วกันนะครับไว้ในดาวน์โหลดเลยนะครับกดเซฟนะครับ ต่อมานะครับเราจะเอาอีกนะครับเอารูปอีกนะครับหารูปที่มันมีขนาดใหญ่ๆนะครับ รูป สมมุติอันนี้นะครับอันนี้ก็ใหญ่นะครับเจ็ดร้อยนะครับคลิกขวาแล้วก็บันทึกรูปภาพเป็นนะครับ กดเซฟไป อ่า อ่ากดหาไปตรงนี้นะครับสมมุติเอาอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับการรับประทานอาหารของนักเรียนอย่างเงี้ยนะครับอ่าสมมุติอันนี้นะครับเอาอันนี้ อ่านะครับ กดคลิกขวาแล้วก็บันทึกรูปภาพเป็นนะครับ ก็เซฟไปนะครับก็เสร็จไปนะครับในขั้นตอนของการดาวน์โหลดตอนนี้เราจะมาเปิดปริ้นใน Word นะครับก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ เปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับก็ไปที่เอกสารเปล่าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าเราจะปริ้นเนี่ยนะครับเราก็กำหนดขอบให้มันเหลือน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องให้มันเหลือมาก นะครับถ้าเส้นตรงนี้ไม่มีนะครับก็ให้เรามาเปิดตั้งตรงมุมมองตรงนี้นะครับเนี่ยเส้นไม้บรรทัดมันเกิดจากตรงนี้นะครับบางทีของท่านทำไมไม่มีเส้นบรรทัดแบบนี้ก็ให้มาที่คำว่ารีวิวนะครับแล้วก็มาอามาที่มุมมองแล้วก็ที่เครื่องหมายถูกตรงคำว่า ไม้บรรทัดแบบนี้มันก็จะมีเส้นขึ้นมานะครับอ่าแล้วเราก็สามารถปรับนะครับปรับนะครับ ปรับให้มันเหลือน้อยๆนะครับไม่ให้มันต้องมันเหลือมากนะครับให้เหลือขอบนิดนึงนะครับเวลาเราจะปริ้นนะครับอ่าแบบนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะนำเข้ามานะครับนำรูปเข้ามาวิธีการนำรูปเข้ามาก็ไปที่ไฟล์ ไปที่แทรกเลยก็ได้ครับมาที่แทรกทำได้สองแบบนะครับก็คือแทรกรูปภาพนะครับหรือเราจะแทรกรูปภาพออนไลน์จากตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าดูนะครับ เนี่ยนะครับเราจะสามารถแทรกรูปภาพออนไลน์ตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็พิมพ์ไป อ่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับอ่าก็บอกว่าค้นหาแบบนี้นะครับ อาหารหลัก อ่าห้าหมู่แบบนี้นะครับกด enter ไปนะครับค้นหาไปนะครับเจอพอเจอแบบนี้แล้วนะครับถ้าเราอยากจะได้รูปไหนเราก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็กดแทรกขึ้นมามันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับแบบนี้ พอปรับขนาดได้ที่นะครับ เราก็ไปแทรกนะครับจากรูปภาพเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือรูปภาพเมื่อกี้เราอยู่ในดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ในดาวน์โหลดเนี่ยสามรูปแรกนะครับ ก็กดนะครับ กด control ค้างเอาไว้นะครับ กด control ค้างไว้มันก็จะได้ทั้งสามอัน แล้วก็กดไปที่แทรกนะครับ มันก็จะมานะครับ อย่างสมมุติอันเนี้ยนะครับ รูปเนี้ยผมต้องการแค่ double click ผมต้องการสักประมาณ ประมาณสัก เราวัดดูแล้วนะครับ เราวัดดูแล้วความกว้างเนี่ยนะครับ ความกว้างเนี่ยให้ได้ประมาณสัก สามจุดห้า เซนนะครับเนี่ยเราก็ดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากมุมขวาเนี่ยนะครับเราก็ปรับตรงนี้ไปก็ได้ครับนี่ตรงนี้ สามจุดห้า นี่นะครับ สามจุดห้า นะครับ กด enter เข้าไปนะ เนี่ยนะครับ สามจุดห้า เนี่ยนะครับ กดลงมาก็ได้ครับ สามจุดห้า นะครับ แบบนี้อ่ามันจะล็อกความกว้างให้อัตโนมัตินะครับอ่าแบบตัวนี้ สามจุดห้า นะครับ เอา สามจุดห้า อ้าวตัวนี้รูปนี้ผมจะเอาสักประมาณนี่ตัวนี้มันอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับ รูปนี้ผมจะใหญ่ๆหน่อย มันจะเอาให้มันประมาณ ที่เราจะปริ้นนะครับ ก็ดูว่ามันเป็นภาพหน้าปกอย่างเงี้ยครับ ภาพหน้าปกก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ภาพหน้าปกก็จะใหญ่หน่อยก็คือให้เหลือสักประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ ก็ สิบสี่ เซนก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเบียดกันอยู่นะครับ มันไม่สามารถที่จะ ปรับได้นะครับ เราก็ให้ double click ไปที่รูปนะครับ double click ไปที่รูปนะครับ เสร็จแล้วไปที่ตัดข้อความ อ่าแล้วก็เลือกให้มันอยู่ ข้างหลังแบบนี้นะครับ มันก็มันก็อยู่ข้างหลังนะครับ รูปนี้นะครับ ก็ double click นะครับ แล้วก็ไปที่ตัดข้อความให้มันอยู่ข้างหลังข้อความนะครับ ให้มันอยู่ข้างหลังข้อความมันก็จะอยู่ข้างหลัง รูปนี้อีกนะครับ double click เข้าไป ตัดข้อความ อยู่ข้างหลังข้อความนะครับ ทีนี้มันก็จะสามารถที่จะ เลื่อนออกไปได้นะครับนี่นะครับ เราก็จัดให้มันพอดีนะครับ รูปนี้นะครับ เราอาจจะมาไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันเห็นเค้าโครงรูปเราก็กดไปตรงนี้แล้วก็เพิ่มเส้นก็ได้ครับเพิ่มเส้นจางๆให้มันแบบนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มเส้นนะครับ เวลาตัดเนี่ยมันจะได้มันจะได้รู้ว่าเส้นของมันอยู่ตรงไหนประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็สั่งปริ้นได้เลยครับ ก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ทำการพิมพ์นะครับ นะครับทำการพิมพ์แล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์ของเราให้ถูกต้อง แล้วก็ นะครับเลือกเครื่องพิมพ์ให้ถูกต้องแล้วก็พิมพ์นะครับ แต่ถ้าต้องการให้มันละเอียดหน่อยนึงแล้วก็ไปที่คุณสมบัติการพิมพ์นะครับ ไปที่คุณสมบัติการพิมพ์มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกถ้ากระดาษของเราเป็นกระดาษโฟโต้นะครับ เราก็อาจจะเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้ แต่มาเลือกตรงนี้นะครับ จากลักษณะงานพิมพ์มาตรฐานให้เป็นลักษณะสูง นะครับ เป็นงานพิมพ์ที่สูงนะครับ มันก็จะมีความละเอียดสูง ภาพก็จะออกมาสวยงาม แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือนะครับการดาวน์โหลดรูปภาพมาแล้วก็ปรับขนาดให้มันได้ขนาดสัดส่วนที่เราต้องการที่จะพิมพ์นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ในการพิมพ์นะครับเราอาจจะพิมพ์นะครับปริ้นใส่กระดาษ กระดาษสติกเกอร์นะครับกระดาษสติกเกอร์ที่สามารถปริ้นได้แล้วก็ตัดแล้วก็เอาไปแปะนะครับแบบนี้นะครับ อ่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ